ทางผีผ่าน อาถรรพ์ทางสามแพร่ง จุดตัดโลกคนเป็นกับโลกหลังความตาย กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องทางสามแพร่ง เชื่อกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วว่าทางสามแพร่งนั้นเป็นสถานที่อาถรรพ์เป็นที่สิงสถิตอยู่ของวิญญาณโดยเฉพาะวิญญาณตายโหงทั้งจากอุบัติเหตุและก็การฆ่าตัวตาย นอกจากนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่อยู่ของเทพที่เป็นเจ้านายของเหล่าภูตผี แต่เรื่องราวที่น่าสนใจของทางสามแพร่งนั้นเท็จจริงอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วย ท่านผู้ฟังครับทำไมวิญญาณถึงชอบมาสิงสถิตอยู่ณทางสามแพร่ง เหตุที่ทำให้วิญญาณและเหล่าภูตผีนิยมมาอยู่ใกล้บริเวณกับทางสามแพร่งนั้นมาจากสาเหตุใดบ้างลองมาฟังทฤษฎีต่างๆวันนี้ที่จะเล่าให้ฟัง 1. ทางสามแพร่งนั้นเป็นสถานที่ที่สัมภเวสีรอคอยการได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ ตามความเชื่อของคนโบราณแล้วเชื่อว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้วิญญาณของเหล่าภูตผีตายโหงตายหา และก็วิญญาณเร่ร่อนชอบมาสิงสถิตอยู่ณทางสามแพร่งนั้นก็เพราะว่าต้องการรอคอยให้มีผู้หญิงที่ตัวเองถูกใจเดินผ่านมาเพื่อจะได้เข้าสิงสู่ในท้องรอคอยให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งในฐานะของลูกผู้หญิงคนคนนั้น 2. ทางสามแพร่งนั้นเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบที่ดึงดูดความชั่วร้าย อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือเชื่อกันว่าทางสามแพร่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบและความอัปมงคล ทำให้กลายมาเป็นสถานที่ที่ดึงดูดวิญญาณเร่ร่อนวิญญาณเฮี้ยนวิญญาณผีตายโหงให้เข้ามารวมตัวกันณบริเวณทางสามแพร่งที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก 3. ทางสามแพร่งมักเป็นสถานที่ที่นิยมนำของสิ่งของทางไสยศาสตร์มาทิ้งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตามความเชื่อด้านไสยศาสตร์ ทางสามแพร่งจึงมักเป็นที่รวมของที่ไม่ดีของที่แตกหัก ของที่เป็นสารแตกหักสารไม่ทิ้งสารที่ไม่มีคนดูแลก็จะนำมากองไว้บริเวณทางสามแพร่ง จึงทำให้กลายเป็นสถานที่ที่ยอดนิยมของคนที่นำของมาปล่อยหรือเป็นสถานที่ที่ทิ้งสิ่งของอัปมงคลต่างๆทั้งจากการทำพิธี และก็หมอธรรมต่างๆที่ทำพิธีเสร็จแล้วก็จะนำกระทงนำสิ่งของนั้นไปวางไว้บริเวณทางสามแพร่ง พร้อมกับมีกฎห้ามหันกลับไปมองด้านหลังเป็นอย่างอันขาด ไม่เช่นนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะตามกลับมาด้วย 4. ทางสามแพร่งนั้นมีลักษณะเป็นทางเดินที่ยากต่อการตัดสินใจเดินทางของสัมภเวสีและภูตผีปีศาจทั้งหลาย ความเชื่อนี้ก็มีสาเหตุจากที่บริเวณทางสามแพร่งนั้นจะกลายเป็นสถานที่ที่สิงสถิตของเหล่าภูตผีก็เพราะว่าลักษณะทางกายภาพของทางสามแพร่งนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นตัว Y หรือเป็นตัว T ทำให้สัมภเวสีที่เดินทางไปมาไม่มีจุดมุ่งหมายนั้นตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเดินไปทางไหน สุดท้ายก็เลยนั่งพักมันตรงนี้ซะเลยผีก็เลยตัดสินใจ ไม่ไปไหนมาไหนจำนวนมากก็ยังติดรวมกันอยู่บริเวณตรงนี้ยิ่งเวลาเลินนานไปเท่าไรผีเหล่านั้นก็จะยิ่งมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนคนที่ตายมากขึ้นตามจำนวนคนที่ตายโหงตายห่ามากขึ้น แล้วทางสามแพร่งอันตรายจริงหรือไม่ ตามความเชื่อของคนโบราณทั้งไทยและก็ต่างประเทศนั้นต่างบอกตรงกันว่าทางสามแพร่งนั้นเป็นตำแหน่งไม่ดีอัปมงคลสิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อแต่เป็นความจริงตามหลักการพื้นฐานเนื่องจากว่าการสร้างบ้านเรือนในตำแหน่งทางสามแพร่งนั้นจะอยู่ในบริเวณที่หล่อแหลมต่อการเกิดอุบัติเหตุเกิดความวุ่นวายก่อให้เกิดเสียงรบกวนแสงไฟสาดส่องเข้าบ้านในยามค่ำคืน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทางสามแพร่งดังกล่าวก็จะต้องหมายถึงเฉพาะบ้านที่อยู่ติดถนนใหญ่หรือเป็นถนนเส้นหลักที่มีรถสัญจรไปมามีปริมาณมากเท่านั้นยิ่งมีรถปริมาณมากเท่าใดขับเร็วมากเท่าไรยิ่งเป็นตำแหน่งไม่ดีเพราะผู้อาศัยจะรู้สึกไม่สบาย วุ่นว้าวุ่นกังวลใจอยู่เสมอและอุบัติเหตุต่างๆนานาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณตามจำนวนคนที่สัญจรไปมารถราที่วิ่งกันไปมาสิ่งเหล่านี้จะรบกวนต่อการใช้ชีวิตส่งผลให้ชีวิตนั้นไม่เป็นสุขแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แย่เสมอไปขึ้นอยู่กับว่าชีวิตความเป็นอยู่เดิมของชาวบ้านที่ติดกับทางสามแพร่งนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าก็ยังมีที่บ้านเรือนที่อยู่บริเวณทางสามแพร่งนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขร้านค้ากิจการก็เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ดีไม่มีปัญหาอย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าทางสามแพร่งนั้นไม่ได้ไม่ดีเสมอไปคือมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันแล้วแต่ระยะเวลาแล้วแต่สถานที่แต่สถานที่นั้นที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง ความเป็นจริงแล้วทางสามแพร่งนั้นเปรียบเสมือนช่องลมขนาดใหญ่ซึ่งเป็นช่องบีบให้อากาศหรือลมนั้นเข้ามาสะสมได้มากเป็นพิเศษและส่วนด้านถนนที่มีรถวิ่งเข้ามาหาบ้านหรืออาคารตรงทางสามแพร่งก็จะรับพลังรุนแรงเป็นพิเศษอีกด้วยเนื่องจากรถยนต์เวลาวิ่งเข้ามาก็จะลากกระแสพลังงานด้วยสังเกตได้ว่าเมื่อรถยนต์วิ่งผ่านเราไกลๆนั้นเราจะรู้สึกถึงแรงลมที่วิ่งผ่านไปโดยลมเหล่านี้เป็นพลังงานดังนั้นบริเวณทางสามแพร่งก็จะได้กระแสพลังงานสะสมจากรถที่วิ่งแล้วลากเข้ามาหาตัวบ้านหรืออาคารบริเวณนั้นเป็นพิเศษ จึงสรุปได้ว่าบ้านและอาคารที่อยู่ตรงทางสามแพร่งนั้น มีโอกาสได้รับพลังงานมากและรุนแรงเป็นพิเศษ แต่ว่าการรับพลังงานที่มากนั้นไม่ได้แปลว่าต้องร้ายเสมอไป ดังนั้นก็แปลว่าบ้านหรืออาคารใดๆที่อยู่ตรงทางสามแพร่งก็จะมีช่วงจังหวะราวๆทุก 20 ปีที่ทางสามแพร่งนั้นเป็นพลังงานในองศาทิศทางที่ดีหรือร้ายสลับกันไปได้ จึงสินแสบางคนบอกว่าทางสามแพร่งนั้นไม่ดีนั้นเพราะต้องการหลีกเลี่ยงการคำนวณทิศทางว่าเป็นพลังงานทิศทางสามแพร่งนั้นเป็นองศาทิศทางที่ดี แต่พอช่วงยุคสมัยหรือราวๆทุก 20 ปีเปลี่ยนไปในทิศทางนั้นอาจเป็นทิศทางที่ร้ายจึงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ชินแสบางคนไม่ชอบทางสามแพร่งเป็นพิเศษนั่นเอง แต่เรื่องร้ายๆทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้นสามารถแก้ไขได้จากร้ายให้กลายเป็นดีได้การแก้เคล็ดทางสามแพร่งซึ่งก็มีวิธีการที่ไม่ยุ่งยากสามารถที่กระทำได้ดังนี้ 1. ทำกำแพงบ้านกำแพงร้านในตำแหน่งดังกล่าวควรออกแบบให้เป็นกำแพงที่สามารถปกปิดได้เหมาะกับลักษณะแบบกำแพงปูนด้านล่างปิดทึบด้านบนสลับด้วยวัสดุอื่นๆเพื่อความสวยงามติดไฟไว้ตามเสากำแพงเพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืน 2. ตำแหน่งประตูรั้วประตูรั้วบ้านควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เยื้องจากทางที่พุ่งเข้ามาอาจต้องคำนวณดูว่าบ้านด้านใดกินพื้นที่ทางสามแพร่งมากกว่ากันให้เลือกทางที่กินพื้นที่น้อยที่สุดเพื่อเป็นการหลบมุมและไม่ควรเปิดประตูทิ้งไว้เปิดเฉพาะช่วงเวลาเข้าออกเท่านั้น 3. เสริมรั้วต้นไม้ ต้นไม้นั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาฮวงจุ้ยได้เพราะว่าต้นไม้นั้นนับเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นควบคู่กับกำแพงบ้านซึ่งในทางฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะช่วยลดพลังงานที่ไม่ดีให้เบาบางลงได้ ไม่แนะนำให้ใช้กระจกอยู่ตรงกับประตูเพราะจะทำให้โชคที่กำลังจะเข้ามาสู่ร้านเราสะท้อนออกไป หากนำหลักความจริงเข้ามาวิเคราะห์ ต้นไม้นั้นช่วยในการกรองฝุ่น แสงสาดส่องจากรถยนต์ บดบังตัวบ้านได้อย่างดี และต้นไม้นั้นก็ควรเลือกพันไม้ที่เหมาะกับการทำรั้วเช่นต้นโมก ต้นแก้ว ต้นชา หรือไม้ยืนต้นอื่นๆ 4. จัดสวนหน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้านควรใช้เป็นพื้นที่ว่างสำหรับการจัดสวน ตำแหน่งบ้านร่นระยะเข้าไป หลักการดังกล่าวนั้นไม่เพียงแก้ฮวงจุ้ยได้ แต่ก็ยังเหมาะกับการเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านทั่วไปอีกด้วย บ้านที่ดีควรมีพื้นที่สวนหน้าบ้าน ไม่ควรให้บ้านอยู่ชิดติดรั้วมากเกินไป 5. ทำทางเท้า หากเป็นโครงการบ้านจัดสรรโดยทั่วไปก็นิยมทำทางเท้าไว้ให้แล้ว แต่หากไม่มีเจ้าของบ้านสามารถทำเป็นทางเท้าเพิ่มเติมได้เช่นกัน อาจนำกระถางต้นไม้มาประดับตกแต่งให้ดูสวยงาม มีชีวิตชีวาให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หากอธิบายกันตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วจะเห็นได้ว่าทางสามแพร่งนั้นเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายที่สุด นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นเส้นทางที่มีการบรรจบกันของเส้นทาง3เส้นทางนั่นเอง จึงทำให้เกิดการรบกวนกันเป็นมุมอับทางสายตา นอกจากนี้ก็ยังจะมีปัญหาเรื่องของแสง เรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ค่อนข้างลำบากอีกด้วย เพราะต้องให้ความระมัดระวังในการเดินทางผ่านบริเวณเส้นทางเส้นนี้ หลายครั้งที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลายเป็นความเชื่อว่ามีความลี้ลับมีอาถรรพ์ที่อยู่ในบริเวณทางสามแพร่งแห่งนี้ คอยพรากชีวิตของคนที่เดินผ่านไปมา คนที่เดินทางผ่านไปมา ตามความเชื่อของคนในสมัยก่อนแล้ว หากมีการเสียชีวิตที่ไม่สามารถบอกต้นสายปลายเหตุของการเสียชีวิตได้ ก็จะทำให้โทษภูตผีปีศาจไว้ก่อน นี่จึงเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดของคนสมัยโบราณว่า บริเวณทางสามแพร่งนั้นมีสิ่งที่ไม่ปกติ มีสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ มีสิ่งที่มีภูตผีปีศาจมาคอยดักฆ่าชีวิตคนที่สัญจรผ่านไปมานั่นเอง นอกจากนี้สิ่งรบกวนที่ได้กล่าวมาในตอนต้นนั้น ยังส่งผลกระทบต่อคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับทางสามแพร่งนั้นด้วยทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นเกิดความไม่สบายใจ เกิดความเครียด สิ่งเหล่านี้เมื่อสะสมเป็นปริมาณเป็นจำนวนมากๆแล้ว ก็จะนำไปสู่การเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำให้อาถรรพ์ความเชื่อของทางสามแพร่งนั้นมีมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก และเมื่อได้ทำการทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ทางศาสนาแล้วด้วยความสบายใจก็จะทำให้ความเครียดที่สะสมต่างๆเหล่านี้หายไปจนเชื่อว่าอาถรรพ์นั้นได้คลายตัวไปแล้ว อย่างไรก็ตามก็ยังมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณทางสามแพร่งนั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับทางสามแพร่งก็เป็นเพราะว่า คนเหล่านั้นสามารถปรับจิตใจสามารถปรับทัศนคติจนตัวเองมีความผ่อนคลาย ไม่ได้กังวลใจกับสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบริเวณทางสามแพร่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้บุคคลเหล่านี้สามารถอาศัยอยู่ในบริเวณทางสามแพร่งนั้นด้วยความสบายใจอยู่ได้เป็นปกติสุขนั่นเอง แต่ท่านผู้ฟังครับก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งของบริเวณทางสามแพร่งก็คือถ้าเผื่อบริเวณนั้นมีศาลมีต้นไม้ใหญ่ สิ่งที่มองเห็นเด่นชัดที่สุดก็จะมีผ้าสามสีที่ไปผูกไว้กับต้นไม้ใหญ่ที่บริเวณทางสามแพร่งนั้น การที่ เราเห็นมีผ้าสามสีไปผูกในต้นไม้ใหญ่นั้นก็แสดงถึงว่ามีความเป็นศักดิ์สิทธิ์มีคนมากราบไหว้จริงมีคนมากราบไหว้บูชาซึ่งจริงๆแล้วการที่ มีผ้าสามสีเป็นไปผูกกับต้นไม้นั้นสมัยก่อนนั้นอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าการที่เอาผ้าสามสีมาผูกไว้ตรงทางสามแพร่งนั้นเพื่อให้เป็นจุดสังเกตให้รถลาที่ผ่านไปมาให้ระมัดระวังว่าบริเวณนี้มีทางเป็นทางสามแพร่งนั่นเองเพื่อจะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ความระมัดระวังในการใช้เส้นทางบริเวณนี้แต่กลับกลายเป็นว่าในปัจจุบันนั้น ถ้าบริเวณไหนมีผ้าสามสีผูกต้นไม้โดยเฉพาะบริเวณทางสามแพร่งแล้วก็ยิ่งกลายเป็นว่าบริเวณนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนไปกราบไหว้บูชาไปเคารพนับถือ กลายเป็นความเชื่อที่ผิดแผกแตกต่างไปจากความเชื่อดั้งเดิมของสมัยโบราณที่มีความเชื่อนิยมกันมา เลย เราก็เลยเห็นว่าปัจจุบันนั้นบริเวณไหนที่มีผ้าสามสีผูกต้นไม้นั้นกลายเป็นที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนต้องไปกราบไหว้เพื่ออะไรไปขอเลขขอเบอร์ไปขอหวยกลายเป็นคนละเรื่องไปเลย นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ สามแยกทางสามแพร่งและก็ต้นไม้ใหญ่ที่มีผ้าสามสีที่เราเห็นกันจนชินตาในปัจจุบัน สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ